วันนี้ก็จะมาสวนมนต์ความเพียงของคระกิงพารีพินานครับผมครั้งที่18วันที่สิเดือนห้านะครับนายสลาวินลำดับที่102นะครับ นวันที่18พฤษภาคมเป็นครั้งที่18บแปดในข้าพเจ้าสราวินกับศิริลิศบวรขอถวายเถียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริทและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาตถยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอแอบแคลนแพนชนะในบทสวดแด่และเนื่องได้เทิญหนึ่งกับพระรัตนตรัยพร,ระทางสัมมาสัมพุทธองค์พระคัมภีร์พระคันตังอภิวาเทมิสวัสดิ์คาโตพระพุทตาธรรมโมธรรมังนามัสสามิสุปฏิปันโโโนนะะคตสสัััังงงงมมาิ สองวูชาพะาเพรีพินาศอัหังสมาสมพุทโธสุจิลังประริณิพุโตคุณีหิตธารมาโนธานิปัรมิหิตจัติสติยวชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังขโตโูเชมิรัตนต,ตยังธรรมังยารามิโสตินา จามชุนนเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตาคาเสนตุเทวตาสทธรมมุริยาชัสสุนตุสักขโมกกถังเคกาเมจรูเปคิริสิขาระเตเตจติเควิมานีติเประเทจคาเมจรูวนาคาหานีเคหวัตุมีเคเตปุมาเจนตุเทวาชลาธราพิสมยคักขาคันทัพนาคาติตันตาสันิเกยังมุนีวราวจันน์สัตวเมสุลันตุธามสโณกโลอายังัทนตาธามสโณกโลอายังัทนตาธามสโณกโลรอายังทันตา สิุ่พะพาคณาการนโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าเตยสารนครมานะปาทะพุทธังสานังกฉามิธมังสานังกฉามิสังฆังสานังกฉามิทุติยมปีพุทธังสานังกฉามิทุติยมปีธมังสานังกฉามิทุติยมปีสังฆังสานังกฉามิตติยมปีพุทธังสานังกฉามิตติยมปีธมังสานังกฉามิตติยมปีสังฆังสานังกฉามิ หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารังอัญญังพุทโธเมสารังวะลังเอเตนะ <ak> สัจจวัชินะสุติเมขนตุสัพปทานัตถิเมสารังอัญญังธัมโมเมสารังวะลังเอเตนะสัจจวัชินะสุติเมขนตุสัพปทานัตถิเมสารังอัญญังสังโฆเมสารังวะลังเอเตนะสัจจวัชินะสุติเมขนตุสัพปทา เจตีรัตนปนามาคาถาพ well. ุทธังนเมรัตพุตตะสลีละจิตตังธรรมังนเมรัตพุตตะสวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตพุตตะสุสีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนัตยะวหังสมมาสโมสลิตะ วัตถุวิเศษสัพูตังอัญโยยานยุตตาคุณาโยขาวะสัพพะวัตตังอสุมิตยามิปีตตะเอวะยถาติตันเถเอกังวินาเทิตาเราาสัมสัมภเวนะโคลเกกธาจิจัจเจเลนจักปาตุภูตังคัมบีระยานวิสยังอติทุศัทธังวิญูหิปันทิตะชะนีหีวิชญยะรูปังโกรกามหิเกหิติกระจุป,ปลัลภนียังเกสนิสทุตุวิธิตังคุณกากยะตายะนาหิเยวชนะตายว,วิสุทธิ ตัมปิสมุปัสสะตังนะมสีสุธทธปัสสะทัธานางปุญธิกานะมะสามุตตมะปุญญภูมังทุขาปมุตจ,จะนักมุขาสรนังฆตานางปูชาระเฮสุประมังอภิปูยเชนย,ยังนิพานะสัจจิกิริยายุปันนิสัจะยะถังสัมากิเลสามะสละโสถานัสิติยาจาสาตุหีอัตถะงุสะเลหุปะเสวนียังป,นปะนิหิจะปิดสรนังขามาณียมีวะตสมาหิตังตีนตันตรนังสรนังัตัมหัตัดตินทิวังคณะนิสุสนะมะสามานาปูเชมะ จะาปิจะสัสตังสุปันสันนสจิตตาสถานุปาริจาริยาสถาราจะปุญเยนะตถานสุกเตนะสุขีพระเวมุเตชนะตสาจะสถาติสุติโหตุโยเจตธรรมวินยมมิปมาณปูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตุสโพชังตัศโสปนิสัยจะยายะจะยามปีโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาถากาโรแปดนามการสิทธิคาถา โยจักคุมามหมาราปกัดโถสามังวัพุทโธสุพโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคีบมังเชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศีระสารามิโลกะสะสหัจาวินัยกันจักตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสะพันตลายาจะวินาสเมนตุธรรมูทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุสัตเศสีโลกะสาวิสุทธิมัคคังนิญานิโกธรรมธทรัสสะทารีสตาวโหสันติกรโสดจินโนธรรมังวรันตังศีระสารามิ โมหะปปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสะเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชักโจะสวาขาจะตธรรมังวิทิตังการติสังขังวรันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสมะศีลทิฏทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาะเมนตุการนโมูการอัตถกาถา นโมอรหันต si โตส,ส, em. สัมมาสัมพุทธัสสะมหิสินุนโมอุตตมาธรรมัสสะสวาคาตเสวะเตนิ tha นโมมหาสังขสาปิวิสุทธสีราติจิโนนโมโอมาตายารัตสสะรัตนะตยัสสะสาธุกังนโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตุตยัสสบินโมกาลัพพาวินะวิคัจฉันตุปัตถวานโมกาลานุภาวินะสวัสดีโหนตุสัพพทานนโมการัสเตเจนะวิธีมหิโมมิเตชวาสิบมหาสมัยยโสตเอวเมีสตังเอกังสมัยยังพระควาสเกสุเวทติ กับปีลาวัตถุสมิงมหาวันเนมมหาตาพิกุสังเกนะสถิงมันจะมาเตหิพิกุสัตติหิ สัพพีเหวะอรหันตหิทัศหิเจระทาตุหิเทวตาเยปุยณัสานิปติตาหนติพระควรตังทัศนายะปิกุสังขันจะอัตะโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตัดท่หตสิไอยังโขภะควาสเกศสูริหนติกกบิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเกนัสสิงมาจากมติหิปิกุสเตหิสัพพีเหวะอรหันตหิทัศหิเจระทาตุหิเทวตาเยปุยณัสานิปติตาหนติพระควรตังทัศนายะปิกุสังขันจะยานุน้ำมายมปียานุพระควาเตนุปสรรคเมืองมัต ชาปีนามัครพะวาปุริโสสามิจิตังวาหังภาษาเรียบภาษาทิจังวาหังสามินเชียอวะเมวะสุทาวาเสสุตรเทวสุอันตรหิตาปะขวัตโตปุระโตปารุลละหังสุอัตขัวตาเทวตาปะขวัตตังอภิวัติวาเอกมันตังอัตนะสุเอกมันตังทิตางหูเอกาเทวตาปะขวัตโตสุนเกอีมังคังลังกภาสีมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายะสมะกะตาอาคตัมหายิมังคะมัสมยังตะาิตาเยวะอัปราที่สังคันติอัตขัปราเทวตาปะขวัต อิตังอัตโนงอุชุกัมมะกังสุสารตีวันเนตานิการิตวาอิทิยานิราขันติปันธิตาติอระโหอัปปาราเทวตาปะคะวโตเสินเกียิมังกาตังอาปาสิเชตวาขีลังเชตวาปริฆังอิตักขีลังโอหาจามะเนชาเตจารันติสุท่าวิมาราจขุมมาตาสุรันตาสุสุนาคาติออระโหอัปปาราเทวตาปะคะวโตเสินเกียิมังกาตังอาปาสีเยเกจิพุทธังแซนังกาตาเสนาเตเขมิสันติ อภัยยปูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะกยังปริปุเรสันติตินัตโขพระควาติครูมันเตสีเยปุยนัตพิคเวทัสสุลกกะธาสุสุเทวตาสันนิปติตาหอนติตตถาคังทัศนายัตพิคุสังคันจะเยปิเตพิคเวเฮสุงอติจมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานังเอตัปรามายวะเอวตาสันนิปติตาเฮสุงเทธาปีไมหังเอตันหิเยปิเตพิคเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควรตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติเสราปีไมหังเอตระหิอาจคิสามิภิกขเวเทวกายังนามนานิกิริยสามิภิกขเวเทวกายังนามนานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายังนามนานิตังสุนัสถาสารุปกลงนัมสิกะโรุธาภาสิตสามิติเอวังพันเตติโขเตติภูพระกว่าโตปัจจัสูงเข้าอาเอตัตะโวจัตสิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภูมิมาแตทัศสิตาเยสิยาคิริคัปพลังปายิตตาตาสมาหิตาปุตุสิหาวัสสลีนาลุมหังสะพีสัมพุณงูราตมาณาศสาสุทาวิปปะสันนัมะนาวิลาภิโยปัญจสเดย์ยัตวาวเนกาปิรวัตธเวิตโตอมริยิสทาสาวเกศสาวเนนาเตเทวกายาอภิกันตาเตวชังสาพิฆโวเตจ่าอตาปมะกะลุงสตวารเพศสาสนังเตสัมปาตุละหูยนังอัมนุสาระทัสนังอภิเกศตะมัตถุงสหัสังอัสสาสตาลง สตังเอกีสหัสสานังมนุสานะมัทสุงอปิเกนันต์มัทสุงพิสาสภาปุตตาอหงตัญจสภังอภิญญะอวะวะขีตวนะจักขุมาจตโตอมันไดยิสทาสาวเกีสัตตนีรเตเทวกยาพิกันตาเจวิชนธาพิโวเยวหังกิรยิสามิกิรหีอนุปุปภโสสัตตสหัสสาวยะขาภุมมากาเปิละวัตถวาอติทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสักติโนมมทมานาภิการมุพิขณังสัมมิติงวังฉาสหัสสาเฮมะวตายะขาณ์นนตสวมณีนอิธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสักติโน โมทัปมานาพิกามูพิกุลังสามิติกวนังสาตาคิราติสหัสหายักขานรัตตะวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทัปมานาพิกามูพิกุลังสามิติกวนังอิเจเตโสราสสหัสหายักขานัตตะวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทัปมานาพิกามูพิกุลังสามิติกวนัง เวสานิตาปัญจสตาญาคานันตะวณิโนอิทิมัโตยุติมัโตวันนะวันโตยัสสินโนโมทะมานาพิกามุงพิคนังสมิจิงวนังปุ้มพีโรราชไกโกเวบรุษนิเวสนางปิญโยนังสตาสหัสังยักขานังปิยลุปปาสติปปุ้มพีโรราชไกโกโสปาคัสสมิจิงวนังผู้ที่มั่นใจที่สังราชาเทระตระโทภาษาสติทัตพานังอธิปติ มหาราชายาสิทธิโสพุทธปิตาสภาวโวอินทนามามหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวณัมันโตยัสสินโนมูทะมานาพิกามุพิกุณังสัมิติงวนังตักคีนันจที่สังราชาวิรุปโภคภาษาสติกุมพานทนังอธิปติมหาราชายาสิทธิโสพุทธปิตาสภาวโวอินทนามามหาภลาอิธิมันโตชุติมันโตวณัมันโตยัสสินโนมูทะมานาพิกามุพิกุณังสัมิติงวนังปัดชิมันจที่สังราชาวิรูปโภคภสษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสิทธิโสพุทธปิตาสภาวโวอินทนามามหาภรา สัสสิโนโมทะมนาพิกามุงพิกุณนางสามิติงวนังอุตตรัญญาที่สังราชากุเวโลตปัสสาติยักษานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะห้าโวอินทนามามหาภราอิติมันโตชิติมันโตวนนามันโตยัสสิโนโมทะมนาพิกามุงพิกุณนางสามิติงวนังปุริมะที่สังท้าตระโถทักินีนะวิรุณโกปัชิปินะวิรูปโขกุเวโลอุตตรังที่สังจัลโลเตมหาราชาสัมมันตาจุติโรทิสา พันธรมามนาอนังสุวเนกาเปรัะเวเตสังมยาวิโนโทาสาอคูเจนิกาสธรรมมยาโกเตนทูเวเกนทูว,วิภูเจว,วิภูโตสหเจนพโนกามาเสธโวเจกินุคันทูนิคันทูเจปนาโทโอปมัญโยเจเทวสุตโตเจมาตะลิจิตเสโนเจคันธโพณโลราชาชัโนสะโพอาคูปัญจสิขโขเจวะติมพารุสรีวัฏสาเอติจญเยเจราชโนคันธภาสหรา,าชุภิโมท่มานาพิการมุงพิกุณังสมิติงวนัง อนาคูนาปสานาคาวสาราสหัสัชกากรรมะราสัจระอาคูปยาคาสหะยติพิยามุนาทัตตาจะอาคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานโคโสปาคัสมิติงวนังเยนะคราเจสหัสาหันติทิพพาทิชาปขิวทุจักคูมิหายุสเตวนามชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสานังอภยันตานาคราชานามสิสุปนโตเขมมมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุภวาหิยันตานาคะสุปนาสารณมังสุพุทธังฮิตาวชิระหัตถีนะ สามุทังอสุราสิดาพาตะโลวาสวัสเศเตอิทิมันโตยัสสินโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสา,าเวปจิติสุจิติจะ ปหาลาโทนัมมุจีสหัสตันจักรปฏิปุตานังตะเพเวโรจนามกกาสนังหิตวะประ,ะดึงเสนังตังหูปัทมอุปปาขมุงสมัโยธานิพัฒนเตภิกรุนังสัมิธิงวะนังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมุงวัรุนาวารุนาเทวาสมุทยาสสาสหเมตตาการุณากายิกาอากุเทวายัสสิโนทัศเสเตทัศสถากานิสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตยชุติมันโตวณะมันโตยัสสสิโนบุระมนาบิกามุงพิคุนังสมติงวะนังเวียนทูจเทวาสานลีจะอัสมาจะ anyway. ัุเวยเมาจะนสุปานิสาเทวะเจนะมะข สุริยะมาภูปุรักคิตานะ,ะัตตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทะวะลาหกาวัสุนังวัสวโอเศโศสักโถปาค้าปุรินโถทัศทเจตทัศถากายาสัพเพนน,นัสสะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวะนันตุยสัสติโนมูทะมานาพิกามูพิโกน,นังสำมิจิงวะนัง าคาถากูสาวูเทวาชลามคีสิกขาลิวะอริกาเจโรชา,าจะอุม,มาภูผานิพาสินโนวารุณาสหาธรรมาจะอาจุตาจะเนชกาสุสริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสินโนทัสเซเตทตสถากายาสาเปนานะตังนิโนอิทิมันโตชดิมันเตวนาตโตยัสิโนโมทะมานาภิกมุโมิรุนังสัมพิชิงวะนังสมานามหาสมานามานุษสามานุษสุตมากิกทธาปุตติกาอาคูอาคูมโนปุตติกาอาถากูฮารโยเทวาเยจันโรหิตะวาสิโนปารลฆามหาปารลฆาอาคุริวายสิโน ถ้าเสดจิตทศถาคยาสเปนะ้าเตนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยัสสตซิโนมูทามานาปิกามุงปิกุลังสัมมิจิงวะนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหาราตะไคหาปามอกขาอาคูเทวะจักรณาสถามัตตาหารกษัตมิสกาจยะสัติโนธาตะยังอาคาปัดชุโนโยธิสาอภิวาสติบถ้าเสดิิตทศถาคยาสเปนะ้าเตนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยัสสตซิโนมูทามานาปิกามุงปิกุลังสัมมิจิงวะนังเขมียะตุสิยายามากาตะกาจยัสสตซิโน สัมพิตกาลามเสรษาโชตินามาจจอาสวานิมานะรติโนอาคูถาคูปัณณิมิตาทัศเสตสัสสากายาสเปนะเตสาวนิโนอิทิมันโตจิติมันโตนันโตยัสสิโนโมทามานาพิกรมงคลพิพุทังสัตว์ไม่จริงว่านังสัตเถเตเทวนิกายาสเปนะเตสาวนิโนอิยามันวิยนะอากันฉุงเยจันเยสติสาสหะปุถัชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคโมูคาตลังนาขังจันทังวาสิตาติตัง สพามาปรมัตโตจะปุตไตที่มันโตสหัสนังกมารติโสจะโสปคะสามิจริงวนังสหัสดสภามะโลกานังมหาพรมาทิติตติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากโยยัสติโสทเจตาอิสระอากูปเจกะวัสวติโนเตสันจะมัชโตอคาหังทิโตปริวาริโตเตยสเพพิกัรเตสินเทเทเวสพามเก มารเสนาอภิกามิปัญสักันทสัมมณิยังเอตะคันทัศน์ันทัศนลักีณะปัญธมัทุสัมมันตาปริวาลิธามาโวมุติธาโกจินังอิเดธามหาธินกันทเสนนงงเปศยิปปันนาแต่ละมหจัจฉลังกตวนะเพลระวังยถาพุตโกเมโคธนะเยนโตสวิจโกตสาโสปุตถา,าวส,สีสังกุโตอัสายังวเส ปัญจะสะพงังกับปีนยัยะอ่าวะาขีตัน่าจะครูมา Teraz, e. ตะโตัวอมันญี่ยิสถาสาวเกศสัสนิรเตมาลสีนาพิกันตาเตวิยนะกพิการโวเตจะอตาปามะกะลุสุตวับ菩萨สาวนังวีตระกิหิปากามงในสังลมปิอิชธยุงสเพยพิเชษสังฆามาพะยาติตายสัตสินโอมุนันติสหผู้แต่งหีสาวกาเตเชนีสุตตาติสิบเอ็ดมังคลาสุตตัง อัศวนาจะพารนังปาริตานัาจะเสวนาบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคละมุตตะมังปฏิรูปะเทศะวาโสจะปกเพจะกตะปนยตากตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตะมังปังหูสันจะจะอิสิปะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจเอตัมมังคละมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสะสังฆโหอนาคกราจักกรรมตาเอตัมมังคละมุตตะมังนัะจะธรรมจริยาจะยตะการจะสังฆโห อนาวัชานิกรรมานิเอตัมมังคะมุตตะมังอารติวีตตีปาปามัชฌปานาจัสัญญโมอัปมาโทจัธามีสุเอตัมมังคะมุตตะมังคาระโวจันิวาโตจัสรณุถีกะจะกตัญญุตากาเรณธรรมะสาวนังเอตัมมังคะมุตตะมังขันตีจัสรวจัสตาสมะยานันจะทัสนังกาเรณธรรมะสัจฉาเอตัมมังคะมุตตะมัง ตะโปจะพมมะจะรียนจะเอริยะสัจจานัทสนังนิพพานสัสจิกิริยาจะเอตัมังคารมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสะนักกรรมปติอสุกังวิริชังเขมังเอตัมังคารมุตตะมังเอตารตาตาิสานิกาตวนะธรรมะมะปะระชิตาสัมปะทะโสถิงทัสสัตนติตันเตสังมังคารมุตตะมันติ ๒รัตนปริตังยังกินจิวิตังอิทะวาหูดังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนโมสมังอทิถาคขเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจินะสตีหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังอาัตชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมีรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวสตีหนตุยังพุทธเสทโวปริวันณยีสุดจิงสมาธินานันตะดิกันยะมาหุ สมาธินาเตนะสังโมนวิชติอิทัมปิธรรมีรัตนังปณิตังเอตินัสัจินาสุวติหอนตุเยปุคลาอาาัตฐสตังปสัสถาจตาริเอตานิยุคานิหอนติเตชัคคินายาสุขตัสสะสาวกาอิเตสุทินานิมหาภราณิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอตินสัสจินาสุวติหอนตุเยสุปยุตตามานสสาสันเฮนะมีกานิมโมโคตะ มาสาสานามหิเตปฏิปตาอามาัสังวิคัยหะรัตฐา,านิพุติงคุณชมานาอาิธมปิสังเคระตลังปณิตังเอเตนะสจินะสติโหนตุขีนังปูรานังนาวางังนาธิสัมภวังวิราตะจิตายติเกภพระวสมิงเตคินาพีชาอาวิรุณหิชันทาทิพันติธีรายถา,ายัมป,ป,ปทีโปอิธมปีสังเคระตังปณิตังเอเตนะสจินะสติโหนตุสิบสามธรรมบทสังสวรวัตรอตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราประชาอัตันตสะโสมัสสะ นิจังสัญญาตาริโนนิวะเทวนะคันทโพนามาโรสหะพมุนาชิตังอปะชิตังกะยลาสถารุปสสะชันตุโนสิบสี่เกสุปุตสูตรภาสิตามิถังเตนะพระขวตาชานตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมหีมาอนุสวินะมาปรมมะปารายะมาอิติกิริยะมาปิตกับสัมปะทานินะมาตกะหิตตมานยะขังอินะมาอาการะปะดิวิกรเกนะมาทิฏฐินิชานะคันตยามาพัพรูปัตายะมาสมโนโนครุยะถาตุ อเมเหอัตนาวะเจนยญาถอิเมธมาอกุศลาอิเมธมาสาวัชัยอิเมธมาวิญญูคาระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุมีเหปเฉยหะเอยาถะยถาตุมเอัตนาวะเจนยธาถอิเมธมากุตลาอิเมธมาอนัวัชัยอิเมธมาวิญญูปัสสถาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุมีเหอุปสัมปชะวิหะเิยยาติ15ห้า อุปนิยสูตรอุปนิยติชีวตะมะปมายุงฉลูปานิตสะนสันติตานาเตยังพยังมรณะเปฆมาโนปุญญานิกะยิราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวตมปปะมะปมายังฉลูปะนิตสะนสันติตานะตาเอตังพยังมรณะเปฆมาโนโรกรมิสังประเฉเหสันติเปโขโยตะกายะนะสังยโม,มวาจายะอุตาเจตสายตังตสะเปตสะสุขาย,ยะโหติ ย่างชีวมโนปกรติปุญญธรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจิโนสุข,ขมาวะหาติเนสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกะติงคัจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปสติอัตถานิพินติทุกเขสมะโควิสติยาสัพเพสังคาราทุกขาติยถาปัญญายาปสติอัตถานิพินติทุกเขสมมโควิสติยาสัพเพธมาอนัตาติยถาปัญญายาปสติอัตถานิพินติทุกเขสมะโควิสติยา สิกอปนณกชาดกอปนณก,กถามนะเีเกทุติยังอาหุตากิกา เอตทัญยะมิทวีตังคันเหยะอปันนกังพระหุงเวสรณังเยนติปะพาตานิวนานิจะอารามลุกขะเจตยานิมนุษยสาวพยาตชิตาเอตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตะมังเนตังสรณามะขมะสสพปุถขาปมุญจติโยจะพุทธัญจะธรรมัญจะสังขัญจะสรณังขโตจตาริอริยสัจจานิธรรมมัญปัจจายะปัญสติทุกขังทุกขาสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกรรมังอริยะจะอัตถังกิจังทุกขูปะสามะขามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตัง สสนณะมุตตะมังเอตังสสนณะมาคมมะสัพพะทุขาปมุตจติสิบเจ็ดพัทเทระตะคาถาอติตังนานวาเขาเมยยะนับปติตังเขอนาคตังบุคคลใดไม่คข้ามาสนุสนที่ที่ล่วงแล้วบุคคลหัวจริงนุามาไม่ถึงยะทัติตัมปะฮีนั้นตังอัปปันตันจะอนาคตังสิ่งในล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนรับไปแล้วสิ่งในที่ยามาไม่ถึงก็เป็นยามไม่ถึง ปัญจุปันัญจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอาหารสังฮีรังอสังกุปังตังพิทานะนุพุรุหเยบุคคลในแห่งแจ้งแห่งทางปัจจุบันไม่กังแง่ไม่คอนแก่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งจะรายงานนั้นเนื้อให้ปลุกปองเถิดอัจเฉวะกิจมาตปังโกชยามะนังสุเมพึงามเปลี่ยนเสรในวันนี้แหละเราดูความตายในวันพุ่งนาอีโนสังฆ์รันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีสถานอย่างนั้นไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตันทิตังสังเวพาเทกันตอาจิก มะเตมุนีติคำมุนีผู้สงบย่อมในบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเียนไม่เกิดทานตั้งแต่วัน้รการเกินนั่นแหละว่าผู้มีสติหนึ่งจะเดินด้วยประการชนีแลคือแปดพินาหาปเจวข่าววาคณะปาราทะชาาธรรมโมหิตชลังอนติโต ถ้ามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนัตติโตถ้ามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิอรณังอนัตติโตนีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ถ้าเปหิเมปิเยหิมนาเปหิมนาภววินาภวเราจะละเว้นไปต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดไพ่จากของรับของเจรจาทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสะโกมหิกรรมมทายโตกรรมโยนิกรรมพันธุกรรม ปฏิสารโนมีการเป็นของตนมีกรรมเป็นเพื่ให้ผลมีการเป็นในการเกิดมีกรรเป็น,นเพื่ิดตามมีกรรเป็นเพื่เอเงาศัยันกัมมังกรฤสามิกัญญานังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภกฤสามิทำเราทำกันบในไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเป็นทายาททิ้วแลวต้องได้ผลกรรมนานานสิไปเอวังอเมหิอภินังปัจ,จเวีคิตะพังทั้งหลายคนพิจารณายอย่างนี้ทุกๆวันเทินติศเต้าเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขประตาเจนิทุกขาตพยาปตตาเจนิพยาโสกประตาเจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอมิหิสัมประตังบุญญาสัมปะทังสัปิทิวานุโมทันตุสัมสัมปติสิยาทานังพะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสั etah. พพตาภาวนาพิฏตาโหตุขาเจนตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระรัปตาปัญเจกันจะยังพลังอัลันตัะจะเตชนะตะขังปัญหามิสัพโสยี่สิบเทวตาปฏิทินะคาถาท่านธรรมยังปฏิทินะคาถาโยภนามาเซ ยาติวตาสันติวิหารวาสินีทุเปะเลพุทิฆเลตะหิงแตหิงตาธรรมัฏานเนนะวันตุกภูติตาโสถิงกรณลิติถาวิหารลมันทะเลเทลาจะมัชานวกาจัตพิโควสารามิการธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปนะปุตตาสุกิตาพรนตุเตชราภูชายปิจะอันทะสัมภาวาสังเตริฐาตาอาทะภูปาติกานิยานิกัรธรรมวรังปฏิจเตทำเปิตุกษากัลลินตุสังขยังธาตุกีลังสัตังธรรมโมธรรมัฏลาจะปุขลาสังโหงนตุธรรมโควะ อัจฉริยะจิตยจะทำเนียรขัตตุสัตโมสัพปิธรรมจาริโนุติงกัพพะปุณนยมะเมอริยปวีติเตยิสเบิดสภปฏิจนาคาหาพันธมยังปฏิจนะคาโยปนามาเซปุจสิธานิกตัสสะตาญญานิกตานิเมเตสัจัภาคิโนหุนตุสัตตานัตตามนปานามานการเยปิยะคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิทาโยทิฐาเมจายะทิฐาวายอันเยนมะฉัตตะเวนิโนสัตตาติทันติโลกะสมิงเตภูมาจัตุโยนิสาปเจ ก็จะตูโอการาสังสันต์าพระวัเวยะตัมเยปปฏิทานมียะติโมทันตูเตสยังเยจิมังนับปชานติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินนานะปุญญนังอนุโมทนาเหตุนาสเพสสตาสตาหงุตุอเวลาสุภาชีวินาเขเมมะปะทันจัตปะพลตุเตสสาสิเจตังสุภาเพราะสตางค์หลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แรงมูอทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนันไดเป็นที่รักผู้มีคนคือมีนาและบิดาของเขาจะเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นเนี่ยสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำมือสี่มีขันห้าแรงขันหนึ่งแรงขันสี่สำเร็จอยู่ในภพน้อยแรงภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้สมบูรณ์ข้าพเจ้าแล้วเขาตัตวนั้นจะอนุมถนาทานเองเถิดตัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทศเป็นลายลิงแจงแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคื่อโน้มน้อมสมบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วเขาสัตว์ดำวงกูจะมีเวรอยู่เป็นศุกร์สมุทเมเถิดเาคววมออนขงสัต์หล่านนนั้จจงสเเร็กิ ด้าใภาพแห่งกระจายที่ฐานามแห่งความเพียรและนิสงการบูชาพระราษฎรด้วยการรยายบทสนมพรสุตพรบริษและพระราเหล่านี้อความสุกัะดีจะเกิดมีข้าเจ้าคอยค้ักทุกภัยทั้งปวงขอข้าเจ้าจะไ้น้มทงธรรมทสุเทพเงหลายคนมนาารส่วนขยายมูลนธรรมเหล่านี้เมื่อนมูลธาารบมูลนัตให้แก่ข้าพเจ้าและถุมงคลปัจจิกิณิพันินาึนิพิสมเดจพยาละสามวารส์มูลนี้บริหารต่อนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สะมส้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่สร้างขึ้นในอนาคตขอจง